สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุสุขคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมามื้อนี้ลงทะเลก่อน ลงทะเลครับตำปูม้ากุ้งสดพี่น้องตำปูม้ากุ้งสดแก้มือมื้อนั้นกินปูอัน ปูอันอันอัน ปูดำนะครับปูเนื้อบ่ได้พี่น้องนี่ลองมึงปูม้ากุ้งสดเอาอันคั้นบักนาวจังหน่อยนะครับมันสิมันสิเป็นฝืดๆนะครับมาใส่กับมะระขี้นกกับบักถั่วจากสวนแม่บ่าวท้าวปลูกนะครับอ่าตัวนี้ซื้อเพิ่นมานะครับกับ ผักคะน้านำจังหน่อยบรรยากาศสิลมช่วยๆจังหน่อยครับมื้อนี้อาจสิมีเสียงรถ อ่ารถดำรถจกเพิ่นจกอันดินอยู่ข้างๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มามามาบ่อะไรห่างแซ่บๆนำบ่าวท้าว ใส่กุ้งสดก่อนพี่น้องใส่ตำกุ้งสดใส่กับมะระนี่มะระกำลังเปลี่ยนสิเบิดเลยล่ะเทิงเทิงอ่าวเทิงบ่าวท้าว อืม อืมฝูงบินต่ำ พี่น้องเพิ่นว่าตำจั่งใดจั่งน้ำหลายแท้ว่า ใส่น้ำกระเทียมดองพี่น้อง เอาน้ำกระเทียมดองใส่นำ อืม อืม อืมเนื้อสิ เนื้อสิกรึบๆหวานๆจักหน่อย อืม ว้าย ขามันขามันจั่งกัดทีหลังพี่น้อง <laughs> มื้อนั้นติปูโอ้ยพากันยั่นเอาว่าซั่น อืมคักๆ เนื้อออกนุ่มๆหวานๆจักหน่อย มื้อวาน มื้อวานนี่ก้อย <laughs> มื้อนี้ตำ <laughs> ก้อยกุ้งวาน ก้อยแบบซิก มื้อนี้เอาแบบตัวใหญ่ ตำเลย อืม มาอวบคักแท้ อืม พู้นน่ะ งามใหญ่ๆ อืม ห้องว่างวันนี้ มะระหน่วยน้อยๆพอดี บ่พอดีครับปานใดครับ มัน มันน้อยโพดอยู่ อืม พอดีแดดส่องหน้าเลยตัวนี้ โอ้ใส่ห้านิ้วเลย หยุมเลยพี่น้อง อืม กินง่ายกว่า กินง่ายกว่าปูนั่นหลาย ปูที่กินมื้อนั้น อืม กรอบเนาะพี่น้อง เราตำแต่โต๊ะ หืม ลองมึงจักขาก่อนนั้นเป็นยังไง อืม มีเนื้อข้างในตัวนี้ โอ้ อืม อืม คือคือแต่ว่า สาดจังหน่อย <laughs> เอา เดี๋ยวแล้วจังจัดการพี่น้องเอ้ย อุ้ยพุ่นน่ะ ใส่กับน้ำนัวๆ บัดสิลงไปลูบหน้าแท้เนาะ แล้วเราก็ไปลูบเลย <laughs> ว้าย บันเทิงเลยแหล้ว กำลังพอดีพี่น้องเอ้ย กินหน่อย เป็นยาระบายเลยพี่น้องกินหลายนี่ห่วยเรียบร้อย <laughs> ใบมันมากิน กรอบดีเหรอ อืม แดดแห้งตัวพี่น้อง คั่นบักนาวก่อนจังเอามาลงตำเนี่ยมันสิ มันสิเป็นฝืดๆในมือ นะครับเนื้อมันสิบ่เป็นอีเหลีย แต่กี้ก็บ่ส่วงเนาะ อืม กึ่มดวงหั่น อ๋อมาทางใดเนาะ แข้งเขือ สอก่อนหืม ไป กินบ่ได้มันเผ็ดมื้อนี้ อืม นัวเข้ากันเลย <laughs> อืม <coughs> เบิ่ง ดีดเข้าตาซะล่ะ แข้งเขือนี่ กินฮอดอันบักบักม่วงบักเขียบก็กินพี่น้อง เอาให้กินกินเสยบักลำไยมื้อนั้นปอกแล้วกินเสยฮ้วย อุ้ยพุ่นน่ะเนื้อมัน อื้อ ถือเต็ด มุมโต๊ะเลยเดี๋ยวนี้ อืม หน่วยซ้ำนี่จังพอดี อืม อืม คัก บ่มันคักนำหยังเลยพี่น้อง คักนำกิน มะระ พอดีกรอบ พอดีแซ่บใส่กับ ตำกุ้งสด แซ่บพอดี บักถั่วสวนแม่บ่าวท้าวก็โอ้ยเบิ่งพี่น้อง หน่วยงามกำลังงาม เพิ่นไป ปลูกอยู่เบิ่งเด็ดใหม่ๆเด็ดมาว่าหั่น งามขนาดเลย อืม อืม กรอบบวบกรอบหวาน เรียบร้อย <laughs> บ่เผ็ดปานใดพี่น้องความเผ็ดมื้อนี้ อ่าพอดีนะครับพอดีเอาบรรยากาศอ่าใต้ร่มม่วงนะครับหันไปทาง ทงทงหญ้า บนทุ่งนาทงหญ้าพี่น้องอืมทุ่งหญ้าแต่พอเพิ่นปลูกหญ้าแต่ว่าตอนนี้มันบ่เขียว มันบ่ถูกน้ำ เวลาเพิ่นหว่านปุ๋ยช่วงจักหน่อยเดี๋ยวมันก็เขียวนะครับแดดส่องจักหน่อยนะครับได้ยินเสียงรถจกรถดำจักหน่อย <laughs> เพิ่นมาจกดินอยู่ใกล้ๆนะครับเอา บรรยากาศนะครับ มื้อวานมื้อก่อนก็ลมนะครับ มามื้อวานมื้อมื้อวานก็เงียบนะครับ มามื้อนี้เริ่มร้อนยามคืนเย็นนะครับยามจังกะเว็นร้อน อันนี้แหละครับ คนสิเป็นไข้เป็นหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อ่าหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ที่บรรยากาศหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวนี่ปรับซาสังเกตเจ้าของนะ สองสามมื้อมานี่ปรับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ เดี๋ยวลม มื้อใดลมหน้าแดง <laughs> มื้อใดลมหน้าแดงหน้าแตกนะครับ อืม มื้อใดสิร้อนๆมาจักหน่อยเออไคแน่นะครับ เอาก็คือว่านะครับพี่น้องบรรยากาศอากาศมันเปลี่ยนนะครับอ่าพี่น้องนะครับแจ้งข่าวแจ้งข่าวมานะครับ หลายเพจทั้งทั้งเพจนะครับทั้งเพจ Facebook เนาะอ่าเพิ่นคัดลอกเพิ่นก๊อปคลิปจังซี่นะอ่าพี่น้องก็แจ้งมาโอ้ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับเพิ่นทักมาทางข้อความเพจนะครับอ่าก็ยังมีอยู่นะครับเซาซะพี่น้องเซาก๊อปซะ <laughs> มันมันบ่โดนพี่น้อง <laughs> เอ่อบอกบอกพี่น้องไว้เซาซะมันบ่โดน <laughs> นะครับเฮ็ดเองดีกว่าเฮ็ดเองดีกว่าเนาะอ่าสนับสนุนเจ้าของในการเฮ็ดนะครับอย่าสู่มาก๊อปของผู้อื่นนะครับก็บ่แม่นว่าเจ้าของอ่าดังเจ้าของหยังดอกครับพี่น้องนะครับ คือผลงานไผไผก็หวงเนาะอ่าบางเทื่อหมู่เอาไปเฮ็ดในทางบ่ดีจังซี่เอาไปใส่เว็บพนันติดเว็บพนันบางเทื่อเอาไปแล้วหมู่ด่าหมู่หยังจังซี่นะครับเนาะมันเสียหายนะครับเอาก็ขอบคุณนะครับอ่าแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่อ่าแจ้งข่าวแจ้งข่าวมานะครับเนาะที่ติดตามรับชมที่ไลค์ที่แชร์นำทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับที่การติดตามบ่าวท้าวตั้งแต่หึงเลยมานะครับจนมาฮอดทุกมื้อนี้นะครับบ่มีพี่มีน้องบ่มีบ่าวท้าวในมื้อนี้ครับเนาะก็ฝากพี่ตอนน้องบ่าวท้าวก็บ่มีหยังมาตอบแทนหาแต่แนวอยู่แนวกินมากินอ้างอยู่ซั่นล่ะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้นะครับกินตำปูม้ากุ้งสดแกล้มมะระขี้นกแกล้มผักกรอบๆแกล้มหมักถั่วจากสวนยายโอ้แดดแดดนะครับส่องมาเห็นชัดขนาดเลย ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ